สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะนางว่าวแวะแวะคือเก่าเด้อค่ะนะคะก่อนจีเดี๋ยวจีไล่ตดค่ะนะคะพอทำคลิปแล้วพอพี่พลอยก็จีไล่ตดเข้ามาเด้อค่ะนะคะ อีเหี่ยวฟ้าดังแล้วเด้อค่ะ FC นะคะ FC เพิ่นแซวมานะคะอีเหี่ยวฟ้าดังมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอีเหี่ยวฟ้าดังมากเลยนะคะผู้ใดที่ว่าจะไหนบ่สนใจค่ะนะคะ ตามน้องลาไปแจกของเมืองน้องนะคะมื้อนี้น้องลาเปิดเออเดินทางไปเมื่อวานเนาะนะคะมื้อนี้ก็น้องลาก็ไปแจกของเมืองน้อง ไปแจกของเมืองน้องค่ะมื้อนี้นะคะน้องลานะคะ พี่พ่อยก็หมดคำที่เว้านะคะเมื่อคืนนี้ก็เข้าไปจอบเบิ่งอยู่หน่อยนึงนะคะโอ้ยไปจากไปหยังนะคะหัวต้องรอเตินรอเตินเป็นบาเป็นหลังไปหมดแล้วนะคะ เป็นบ้าไปหมดแล้วนะคะอีเหี่ยวฟ้ากระด้างดังตอนนี้นะคะเจ้าหูบออีเหี่ยวฟ้าน่ะนะคะระดับช่องใหญ่ๆนะคะระดับช่องใหญ่ๆอ่ะมาคอมเมนต์พลอยนิสาเลยนะคะ ระดับที่ว่าช่องใหญ่ๆว่าท่านเด้อพลอยบ่บอกนะคะ อ่ามาเมนพลอยนิสาเขาอยากหูนะคะอีเหี่ยวฟ้าคือไข่ยังสี่นะนะคะ เขาอยากหูว่าอีเหี่ยวฟ้าคือไข่เขาเข้ามาคอมเมนต์พลอยเลยค่ะเขาบอกว่าจังไดหูบอกเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจนะครับผมจะเด็ดแต่ว่าเขาบอกบอกเอ่ยตือเด้อค่ะว่าเขาเป็นจังไดจังไดนะคะแต่ว่าระดับช่องนะคะระดับระดับแบบว่า ช่องที่ว่าใหญ่กว่าพลอยนะวางสันเถอะนะคะกระถามว่าใหญ่หลายบอกกับบ่ใหญ่หลายดอกใหญ่กว่าพลอยนะวางสันเถอะนะคะระดับละ ทรัพย์หลักแสนนะนะคะหลักแสนนะคะใหญ่ใหญ่กว่านะคะ ระดับทรัพย์หลักแสนนะนะคะเขามาคอมเมนต์พลอยนิสานะคะพลอยบ่บอกเด้อค่ะนะคะเพราะว่าเขาก็บ่ได้บอกตือนะคะแต่ว่าพลอยหูนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะผมนะคะสู้ๆครับเขาหูอ่ะเขาหูว่าพลอยนิสาแหละเชียร์น้องคำลานะคะ เชียร์น้องคำลามาตั้งแต่สมัยอยู่บ้านแพงแล้วนะคะเขาก็เชียร์มานำกันนะคะสมัยก่อนนะคะเขาว่าเนาะนะคะแต่ว่าพลอยก็บ่ฮู้แล้วตอนนั้นพลอยยังบ่ฮู้จักไผเนาะนะคะแต่ยังเพิ่งเข้าไปหาน้องลาใหม่ๆตอนแรกเมื่อปีที่แล้วเนาะนะคะแต่ว่าเขาเชียร์เชียร์มาก่อนเขาว่ากันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็อยู่เชียร์แต่ว่าเขาก็บ่ได้บ่ได้สายไปไหนก็ยังเบิ่งอยู่ว่าซั่นเด้นะคะเขาก็อยากรู้ว่าอีเหี่ยวฟ้ามันคือใครว่าซั่นเด้นะคะเขาก็เลยเข้าไปเบิ่งกันนะคะเขาก็เลยเบิ่งไปเบิ่งกันไปคอมเมนต์ให้พ่อนิสาค่ะนะคะว่าอีเหี่ยวฟ้าคือใครว่าซั่นเด้นะคะแล้ว FC เฮาก็หลายคนนะคะก็เป็นกำลังใจนะคุณพลอยว่าซั่นเด้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาว่าซั่นเด้เพิ่นเว้าดีดีค่ะนะคะ FC เฮานะคะน่าฮักค่ะนะคะอ่าคุณพลอยเป็นกำลังใจนะคะว่าซั่นเด้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาว่าซั่นเด้นะคะพลอยก็ไม่ได้เข้าไปฟังเขาเลยแต่ว่าฟังก็ฟังนิดหน่อยค่ะนะคะพลอยก็ไม่ได้เอามาซีเรียสไม่ได้เอามามาคิดอีหยังพี่พลอยพลอยก็เลยขับมากลัวนะคะพลอยขับมากลัวกลัวกลัวที่ กลัวที่ว่าพลอยที่โกรธนะคะพลอยบ่โกรธค่ะนะคะพลอยขำมากกลัวเพราะว่าเขาจังใดล่ะ เขาแบบ ก็บ่ฮู้จักเขาเนาะพลอยคิดว่าเขาเป็นบ้าเป็นหลังมากกลัวเขาเป็นคนบ้ามากกลัว <laughs> เขาบ่มีคำที่เว้าเนาะนะคะน้องลาก็ไปไกลไกลนู้นไปแจกของอยู่เมืองน้องนนฮูบอนะคะว่าบัตรน้องลาตอนนี้ได้หลายแล้วนะคะเหลืออีกสามร้อยกว่าใบครบ สามพัน ค่ะนะคะมีบอนะคะเพราะอยากรู้จังเลยนะคะมีบอนะคะน้องลานะคะบอแม่นเป็นนักร้องดังนะคะแล้วก็ร้องเพลงก็บ่ดีเขาว่ามานะคะน้องหลาร้องเพลงบ่ดีน้องร้องเพลงไหลลื่นไหลลองไหลเลาะไหลลองนะคะเอ๊บัตรน้องหลามาคืออ่า เฮ็ดจังไดอ่ะมาคือสิฮอด สามพัน แล้วเด้นะคะอีกสามร้อยกว่าใบนะคะครบ สามพัน นะคะเรามื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่สองแล้ว มื้อนี้วันที่สองเป็นบ่ค่ะนะคะเหลืออีกเจ็ดมื้อค่ะนะคะเจ็ดแปดมื้อเด้อค่ะนะคะเจ็ดมื้อนะคะ พลอยว่าทะลุ สามพัน ใบแน่นอนนะคะผู้ใดเฮ็ดใดแดแบบน้องหลา เป็นนักร้องที่ว่าเสียงบดีไหลลื่นไหลลงนะคะ เอฟ ซี วานะคะไอสายสายตุ่มสายดาสายชีวะมันวานะคะเราก็ไหลลื่นไหลลองไหลไปอย่างอย่างสารพัดนะคะว่าน้องหลาสารพัดนะคะหาว่ามีเป็นคนอื่นไขว่าเป็นแมงดงแมงดาหาเงินเลี้ยงแมงดงแมงดาแดดูเขาเว้านะคะมันเว้านะคะเว้าแบบเว้าบ่มีหัวคิดเลยอะนะคะหาหาว่าว่าน้องหลาจังสันจังสี่นะคะโอ้ยนะคะพี่พลอยก็เลยหาจุดยืนบ่มีนะคะพี่พลอยก็เลยเข้าไปฟังน้อยหนึ่งนะคะเพราะจักว่าข่อยบ่เอ่ยซื้อเด้อนะคะเป็นบ้าเว้าคือยังก็คนสติแตกเว้าอีหยังกันนะเว้าแล้วก็หัวเราะเว้าแล้วก็หัวเราะคือคนสติแตกนะพลอยก็เลยกลายเป็นว่าขำมากกลัวพลอยก็เลยคิดว่าเออขำอ่ะไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองเด้อค่ะนะคะขำอ่ะนะคะเป็นตาลือโตนนะคะ เอฟ ซี ก็บอกแล้วนะคะอีเหี่ยวฟ้ากระดังแล้วนะคะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะคุณพลอยว่าจันเดนะคะพลอยก็เลยหัวเราะพลอยก็เลยบอกว่าขำมากกว่าค่ะนะคะพลอยไม่ได้โกรธค่ะขำมากกว่านะคะก็คอยเบิ่งเขาอยู่นี่แหละนะคะบางคนนะคะพลอยบ่ได้เข้าไปเบิ่งพลอยเฮ็ดงานหลายเนาะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้กำลังสิไปเฮ็ดงานอีกแล้วนี่นะคะอ่าเฮ็ดงานหลายก็ก็มีคนนะคะส่งข่าวมาอยู่เนาะคุณพลอยโอ้ยโดนหนักเลยค่ะคุณพลอยโดนหนักเลยนะคะอีเหี่ยวฟ้าโดนหนักเลยนะ <laughs> พี่พลอยก็เลยขำนะคะเอานะคะอ่านะคะเขาเขาเอิ้นพลอยอีเหี่ยวฟ้าพลอยก็ยอมหับนะคะว่าอายุแบบพลอยนิสานี่นะคะ อายุแบบพลอยนิสานี่คุณหูว่าว่าพลอยอายุเท่าใดกันเท่านั้นแหละนะคะอ่านะคะพลอยยังได้แบบนี้พลอยก็ภูมิใจแล้วนะคะ อ่านะคะพลอยบ่เว้าดอกนะคะพลอยบ่ขอเว้าดอกนะคะว่าเขาจะเอิ้นอีเหี่ยวฟ้าหรือบ่อีเหี่ยวฟ้าพลอยบ่สนใจพลอยรู้โตดีนะคะ ว่าพลอยเป็นอีหยังเป็นจังไดนะคะอ่านะคะอ่านะคะบ่จักว่าพลอยก็บ่ได้สนใจนะคะเขาก็แบบว่าเขาว่าพลอยนิสาเนาะนะคะเขาก็ว่าพี่น้องเขาว่าตระกูลเขาว่าพ่อว่าแม่เขานะคะพ่อแม่เขาก็เป็นผู้หญิงนะคะเขาก็ว่ากันอยู่จังสันเนาะก็สร้างเขาเถอะเขาก็เขาก็หาที่จุดยืนบ่ได้ค่ะนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังหาจุดยืนบ่ได้นะคะ เขาก็จะเกิดว่าตอนนี้อีเหี่ยวฟ้าดังเลยนะคะ อีเหี่ยวฟ้ามันก็กำลังจะออกไปแล้ว มันกำลังถอยแล้ว ถอยทีละก้าวละก้าวแล้วว่าซั่นดีถอยใสล่ะตะกี้นี่นะคะกับบัตรอีกสี่ใบนะคะสวยน้องไปอีกสี่ใบนะคะ ตอนนี้บัตรพลอยนิสานะคะ รู้สึกว่าเอ่อรวมแล้วประมาณอ่า ที่แรกว่าสิบหกใบเนาะนะคะ มือนี้อีกสี่ใบนะคะช่องลุงเตจองไปก็ลุงเตนะคะ อ่าตอนนี้บัตรที่พ่อนิสากับประมาณยี่สิบใบเนาะนะคะ เดี๋ยววันหยุดเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยววันหยุดนะพ่อนิสากับวันหยุดพฤหัสนะคะ เดี๋ยวพ่อนิสาก็จะเข้ากลุ่มเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่พ่อยจีไปล้อกันในกลุ่มเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆพ่อพ่อแม่แม่ๆนะคะ ที่บ่ทิ้งบ่ปานน้องหลายเดี๋ยวพี่พ่อยจะขึ้นไล่ต่อเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ป่าลำชัยนะคะ อีเหี่ยวฟ้าวัฒนเดนะคะ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเด้อเหี่ยวฟ้าวัฒนเดนะคะ โอ้ยพลอยก็เป็นตาขามพลอยไม่ได้โกรธอหย่างเลยค่ะป๋านะคะพลอยน่ะเป็นคนที่ว่าแบบบ่โกรธค่ะนะคะก็เข้าหูซ้ายทะลุหัวหูขวาเหมือนป๋าวาน่ะพลอยว่าพลอยขำมากกลัวนะคะพลอยไม่ได้โกรธค่ะนะคะพลอยขำนะคะหรือโตนเขานะคะ เพราะว่าเขาบ่มีทางไปกันนะคะเขาเลยเอาเว้าไปเรื่องน้องลาไปเว้าเป็นสนุกสนานนะคะ เดี๋ยวเจอค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอดีค่ะนะคะ